เมื่อวานนี้เนาะหนึ่งพฤษภาคมนะคะนอกจากจะเป็นวันแรงงานแล้วเนี่ยก็เป็นวันที่มีการขึ้นเงินเดือนข้าราชการแล้วก็บำนาญขั้นต่ำด้วยนะคะเรื่องนี้เนี่ยคุณรัฐเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านได้เปิดเผยนะคะว่าตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่
ครับผม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อนุมัติปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุสำหรับกลุ่มข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยมีเป้าหมายนะคะให้ผู้ที่ปฏิบัติงานในตำแหน่งที่ใช้คุณวุฒิระดับปริญญาตรีจะมีเงินเดือนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทและผู้ที่ปฏิบัติงานในตำแหน่งที่ใช้คุณวุฒิระดับปวช จะมีเงินเดือนจะมีเงินเดือนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทภายในระยะเวลา สอง ปีนั้นนะคะวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้เนี่ยก็คือวันที่มติดังกล่าวมีผลบังคับใช้เป็นวันแรกค่ะซึ่งรัฐบาลก็ยังให้ความสำคัญนะคะดูแลข้าราชการที่เกษียณและได้รับเบี้ยหวัดบำนาญโดยคณะรัฐมนตรีนะคะยังได้ออกพระราชกฤษฎีกาเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญฉบับที่ สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาโดยมีสาระสำคัญก็คือการปรับปรุงอัตราเงินช่วยค่าครองชีพ อัตราเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญนะคะเพื่อกำหนดให้ผู้ได้รับหรือว่ามีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดบำนาญ ซึ่งเมื่อรวมกับเงินค่าเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแล้วนะคะต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทให้ได้รับเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญเพิ่มขึ้นตามอัตราที่กำหนดนะคะทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นแล้วก็การปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการโดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทั้งนี้นะคะหากหน่วยงานใดดำเนินการปรับไม่ทันการปรับขึ้นเงินเดือนก็จะมีผลย้อนหลังนะคะรวมถึงได้มีการประสานกับสำนักงบประมาณและกรมบัญชีกลางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะขอให้ข้าราชการแล้วก็ผู้ได้รับเบี้ยหวัดหรือว่าบำนาญนะคะมั่นใจว่าการปรับขึ้นเงินเดือนในครั้งนี้นะคะจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่างแน่นอนค่ะ
อันนี้ก็เป็นในภาคของราชการนะครับ ถึงแม้ว่าตามพรบเนี่ยจะอาจจะไม่ถูกนับเป็นแรงงานนะครับ แต่ว่าเขาก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะว่ามันก็ต้องขึ้นไปตามไปตามระยะเวลานะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปเหมือนกันนะครับ